สวัสดีค่ะ วันนี้โมจะมารีวิวสบู่ Bwala นะคะ ตัว Bwala เนี่ยจะมีส่วนผสมของแพลงก์ตอน ช่วยให้ผิวดูเนียนนุ่มเต่งตึงเยาว์วัย แล้วก็มีโปรตีนเพปไทด์ค่ะ ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้สดใสทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ทั้งยังมีบลูเบอร์รี่นะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดการอักเสบของผิว และช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูกระจ่างใสเรียบเนียน ทั้งยังมีโกจิเบอร์รี่ค่ะ ที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ให้กลับมาสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ พอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหน้าสะอาดเนียนนุ่มขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทาครีมที่เขาให้มานั่นเองค่ะ ครีมของ Bwala เลยนะคะ พอทาแล้วเนี่ยจะทำให้สุขภาพผิวเราดีขึ้น หน้ากระจ่างใส รอยใต้ตาเนี่ยก็จางลงด้วยค่ะ อีกทั้งยังทำให้แป้งเราติดทนมากขึ้นด้วยค่ะ พอล้างหน้าและทาครีมตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ โมรู้สึกว่าหน้าโมเนี่ยกระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นมาทันทีเลยค่ะ บ๊ายบาย
Yeah.
Nothing on you.
Nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to.
So she just can't be mine.